สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือคำสรรพนามค่ะ ความของคำสรรพนาม คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ คำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ชนิด 1. คำสรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม 2. คำสรรพนามชี้เฉพาะ หรือนิยมสรรพนาม 3. คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ หรืออนิยมสรรพนาม 4. คำสรรพนามถาม หรือปิจฉาสรรพนาม 5. คำสรรพนามแยกฝ่าย หรือวิภาคสรรพนาม และ 6. คำสรรพนามเชื่อมประโยค หรือประพันธสรรพนามค่ะ 1. คำสรรพนามแทนบุคคล เรียกว่าบุรุษสรรพนาม แบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ 1. คำสรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ผม ฉัน อาตมา ข้าพเจ้า ดิฉัน ข้าพระพุทธเจ้า 2. คำสรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้ฟัง เช่น เธอ คุณ ท่าน ใต้เท้า 3. คำสรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น เขา มัน ท่าน พระองค์ค่ะ 2. คำสรรพนามชี้เฉพาะ เรียกว่านิยมสรรพนาม ใช้แทนคำนามเพื่อกำหนดระยะให้รู้ว่าใกล้หรือไกล ได้แก่ นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น ตัวอย่าง นี่คือพ่อแม่ของฉัน นั่นคือพระปรางสามยอด โน่นคือพระธาตุพนม โดยตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะค่ะ 3. คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนาม ใช้แทนคำนามที่ไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงผู้ใด อะไร สิ่งใด หรือสถานที่ใด เช่น ใคร อะไร ที่ไหน ตัวอย่างประโยค คุณแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้น ใครๆก็ดีใจที่เธอไปทัศนศึกษากับพวกเราได้ โดยตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะค่ะ 4. คำสรรพนามถามหรือเรียกว่า ปริจฉาสรรพนาม ใช้แทนคำนามในประโยคคำถามหรือแสดงความสงสัย เช่น ใคร อะไร ไหน สิ่งใด ตัวอย่างประโยค เธอจะซื้อเสื้อผ้าชุดไหน ใครเคาะประตู โดยตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามถาม 5. คำสรรพนามแยกฝ่าย เรียกว่าวิภาคสรรพนาม ใช้แทนคำนามที่กล่าวไปแล้วเพื่อชี้ซ้ำ หรืออาจใช้เพื่อแสดงการแบ่งพวก รวมพวก ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน ตัวอย่างประโยค นักเรียนต่างทบทวนความรู้เพื่อเตรียมสอบ นักเรียนบ้างก็เล่นฟุตบอล บ้างก็เล่นบาสเกตบอล โดยตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามแยกฝ่ายค่ะ 6 นะคะคำสรรพนามเชื่อมประโยค เรียกว่าประพันธสรรพนาม ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าเพื่อทำหน้าที่เชื่อมประโยค ได้แก่คำว่า ผู้ ที่ ซึ่ง อัน ตัวอย่างประโยค ชาวต่างประเทศที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ชื่นชมการไหว้ของไทย โดยตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยคค่ะ ขอบคุณค่ะ